รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
MCOT Family ร่วมกับแมวขยันดี ขอเสนอ
ทุ่งซาทุ่งซามาลั่นทุ่ง ปู่ย่าตายายมาเล่านิทาน ทุ่งทุ่งทุ่งซาทุ่งซาทุ่งซามาแล้วเอ่ย แทดาดาแทดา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 แท ปู่ย่าตายายมาเล่านิทาน ทุ่งทุ่งทุ่งซาทุ่งซาทุ่งซามาแล้วเอ่ยทุ่งซา
สวัสดีค่ะ ต้อนรับน้องๆเข้าสู่รายการทุ่งซ่าวาไรตี้เช้านี้เสียงสดใสก็เลยใครตื่นแล้วบ้างแนะนำตัวหน่อยสิ
พัตเตอร์ครับ
กันครับ
น้ำหวานค่ะ เจเจค่ะ
ใช่แล้วค่ะก็ต้อนรับน้องๆทุกคนนะคะเด็กคนไหนตื่นเช้าก็จะมาพบกับนิทานน่ารักน่ารักจากรายการทุ่งซ่าวาไรตี้อย่างแน่นอนค่ะแต่ก่อนอื่นนะมีเรื่องดีๆมาบอกกันด้วยนี่วันนี้ดีใจมากเลย
เรื่องอะไรอ่ะ
ไม่นานมานี้ค่ะมีน้องๆทางบ้านเป็นแฟนรายการทุ่งซ่าวาไรตี้นะเขาทำนาฬิกานักเล่านิทานมาโพสต์ให้เราได้ดูกันด้วยใครจำนาฬิกานักเล่านิทานได้บ้างยกมือขึ้น
ที่แมวตามหาแม่ของมัน
ใช่แล้วถูกต้องเลยค่ะที่เราทำกันนะคะเป็นนาฬิกาหมุนๆน้องๆทางบ้านได้ชมนะคะคือน้องต้นน้ำกับน้องตาต้าทำแล้วก็เลยลองทำบ้างแชร์รูปภาพมาด้วยขอบคุณมากเลยนะคะน่ารักมากๆยังไงก็ขอให้มีความสุขกับการเล่านิทานค่ะส่วนน้องๆคนไหนนะคะที่ดูแบบนี้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอยากเล่นนั้นบ้างจังเลยอยากทำบ้างจังเลยลองทำแล้วส่งภาพมาอวดกันได้ผ่านทางแฟนเพจของรายการทุ่งซ่าวาไรตี้นะคะยังไงเดี๋ยวจะตามไปกดไลค์ให้ทุกคนเลยค่ะเอาล่ะมาพูดถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมที่จะถึงนี้บ้างใครรู้บ้างเป็นวันอะไร
ก็เป็นวันที่ยี่สิบเอ็ดนะ
ถูกต้องตบมือให้พัตเตอร์หน่อยไม่ใช่ไม่เอาแบบนั้น ยี่สิบเอ็ด รู้อยู่แล้ววันอะไรใครรู้บ้างวันอะไร
ต้นไม้แห่งชาติวันรักต้นไม้
วันรักต้นไม้แห่งชาติเออใครเคยได้ยินวันนี้บ้างวันรักต้นไม้แห่งชาติ
ปลูกตะบองเพชร
อ่าเคยได้ยินทำไมเราต้องมีวันนี้
ถ้าตัดต้นไม้โลกจะร้อนค่ะ
ถ้าตัดต้นไม้โลกจะร้อนเราก็จะร้อนมากๆใช่ไหมทุกวันนี้ร้อนไหม ร้อนเนอะ
ร้อน
ร้อนกว่านี้เอาอีกไหม
ไม่เอาค่ะ
ไม่เอาแล้วนะต้องรักต้นไม้กันด้วยเอาพัตเตอร์มั่งสุดหล่อ ทำไมต้องรักต้นไม้ด้วย
รักษาระบบนิเวศของธรรมชาติ
รักษาระบบนิเวศของธรรมชาติต้นไม้ก็เหมือนเพื่อนของเรานะคะทำให้เรามีอากาศที่บริสุทธิ์ได้สูดได้หายใจเข้าไปเพราะฉะนั้นช่วยกันคนละไม้คนละมือค่ะอีกหนึ่งอย่างที่ต้องรักและห้ามทอดทิ้งเด็ดขาดก็คือพ่อแม่ถูกพ่อของพ่อกับแม่ของแม่ล่ะพ่อของพ่อเรียกอะไร
พ่อแม่ ปู
ปู่แม่ของแม่เรียก
ยาย
โอเคถูกต้องค่ะยังไงผู้ใหญ่ก็เหมือนพระในบ้านนะถ้าเกิดเรารักษาต้นไม้ได้ปู่ย่าตายายของเราก็ห้ามทอดทิ้งเหมือนกันวันนี้จะพาน้องๆไปชมนิทานจากภาคกลางที่มีชื่อเรื่องว่าเกือบจะทิ้งพ่อทำไมถึงต้องทิ้งแล้วเขาจะทิ้งไม่ทำไมสุดท้ายทิ้งไม่ทิ้งถ้าอยากรู้ไปดูกันเลยค่ะไปเลย
ทุ่งซาทุ่งซามาลั่นทุ่ง
ช่วงนิทานทุ่งซ่าเรื่องที่หนึ่งส่งเสริมนิทานโดย
มาแล้วเอ่ย ทุ่งซา
ตอน เกือบจะทิ้งพ่อ
ปู่ย่าตายายมาเล่านิทานทุ่งทุ่งทุ่งซาทุ่งซาทุ่งซาทุ่งทุ่งทุ่งซาทุ่งซาทุ่งซามาแล้วเอ่ย ทุ่งซา
ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งครอบครัวของแดงยากจนมากแดงมีลูกชายสามคน
แน่จริงก็จับให้ได้เซ่ <laughs> มาเลยมาเลยตามมาเลย
โอ้ยพี่พี่อย่าวิ่งเร็วสิ
และยังมีพ่อชราที่ตาบอดจะไปไหนก็ต้องอุ้มกันไป
พ่อนั่งอยู่ตรงนี้แล้วกันนะเดี๋ยวฉันมายังไงก็คอยฟังเสียงหลานๆด้วยอย่าไปไหนไกลฉันจะทำสวนที่หลังบ้าน
ได้ขอโทษที่แก่แถมตายังมาบอดอีกก็เลยช่วยอะไรเองไม่ได้นะ
พ่อก็อย่าทำเรื่องวุ่นวายฉันก็แล้วกัน
แดงรู้สึกเบื่อหน่ายที่ต้องดูแลพ่อที่แก่ชราเขาจึงปรึกษาน้อยว่าจะทำอย่างไรดี
ลูกเราก็มีหลายคนไหนต้องมาดูแลพ่อตาบอดอีกแล้วเราจะทำยังไงกันดีเลี้ยงไปก็ไม่ได้ทำประโยชน์ให้สักอย่าง
พ่อของพี่พี่ก็ตัดสินใจเอาเองเถอะแค่เลี้ยงลูกก็เหนื่อยจะแย่อยู่แล้วพี่คิดเองก็แล้วกัน
อืมจะเอายังไงดีจะเอายังไงดี
แดงนอนคิดอยู่ทั้งคืนว่าจะทำอย่างไรกับพ่อตาบอดของตัวเองดีจนในที่สุดก็ตัดสินใจจะเอาพ่อไปทิ้ง
ตัดสินใจได้ละเอาอย่างนี้ล่ะ
เช้าวันต่อมาแดงก็นั่งสานเข่งใบใหญ่ให้มีขนาดพอที่พ่อจะลงไปนั่งได้ขณะนั้นเองลูกชายของแดงก็กำลังเฝ้าดูด้วยความอยากรู้
พ่อจะสานเข่งใบใหญ่ไปทำไมกันล่ะเนี่ยฮะ
ก็จะเอาใส่ปู่เองไปทิ้งน้ำเพราะปู่ไม่ได้ทำประโยชน์อะไรเลยอยู่ไปก็เปลืองข้าวเปลืองน้ำเป็นภาระเปล่า
ๆอ้าวแล้วปู่จะไปอยู่ที่ไหนอะ
ไม่รู้ไม่รู้เอ็งอย่ามายุ่งกับข้าเอ็งจะไปเล่นที่ไหนก็ไปไป
สามวันต่อมา
ป้าพ่อฉันจะพาพ่อไปอาบน้ำที่แม่น้ำนะ
แดงและเมียช่วยกันหามเข่งไปที่แม่น้ำเมื่อถึงริมแม่น้ำทั้งคู่ก็เตรียมจะโยนเข่งลงน้ำ
ฉันจะโยนแล้วนะอย่าจับดีๆล่ะพ่อจะได้ลอยไปไกลๆ
ได้ได้เตรียมนับกันแล้วกันนะพี่
ขณะที่ทั้งสองกำลังจะโยนพ่อลงไปในน้ำลูกชายของแดงก็ร้องห้ามเสียงดัง
ไปนะพ่อ
อะไรของเองวะ
เก็บเข่งเอาไว้ก่อนเผื่อเวลาที่พ่อแก่แล้วหนูจะเอาพ่อใส่มาทิ้งบ้างยังไงล่ะพ่อ
นี่เองเองพูดอะไรอ่ะ
แดงได้ยินดังนั้นก็ฉุกคิดได้ว่ากำลังทำผิดอย่างมหันต์ที่คิดจะทิ้งพ่อผู้มีพระคุณ
นี่ข้ากำลังจะทำอะไรลงไป ฉันกราบขอโทษพ่อจ้ะที่ฉันคิดทำเลวกับพ่อฉันสำนึกผิดแล้วจ้ะพ่อ
ไม่เป็นไร ข้าไม่คิดถือโทษโกรธเจ้าหรอกนะไม่เป็นไร
ดังสำนวนที่ว่าทำอย่างไรก็จะได้อย่างนั้นด้วยความสำนึกผิดกับสิ่งที่ทำลงไปและกลัวว่าจะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีให้กับลูกตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาแดงก็ดูแลปรนนิบัติพ่ออย่างดีมาโดยตลอด
พ่อไม่ทิ้งปู่แล้วดีใจจังเลย
ก็มีครอบครัวครอบครัวหนึ่งยากจนมากลูกชายก็คิดอยู่ว่า จะเอาพ่อ ไปทิ้งดีกว่าก็สานเข่งเอาพ่อใส่เข่งจะเอาไปทิ้งทีนี้ลูกชายของเขาอะมาเห็นเข้า
พ่อจะสานเข่งใบใหญ่ไปทำไมกันล่ะเนี่ยฮะ
ก็จะเอาใส่ปู่เองไปทิ้งน้ำเพราะปู่ไม่ได้ทำประโยชน์อะไรเลยอยู่ไปก็เปลืองข้าวเปลืองน้ำเป็นภาระเปล่าๆอะไรของเองวะ
พ่อ เก็บเข่งเอาไว้ก่อนเผื่อเวลาที่พ่อแก่แล้วหนูจะเอาพ่อใส่มาทิ้งบ้างยังไงล่ะพ่อ
ตัวเองก็ได้คิดว่าทำอะไรไว้ก็จะต้องได้แก่ตัวเองก็เลยไม่เอาทิ้งเอากลับเอาปู่กลับขึ้นมาบ้านสอนเด็กทุกคนอย่าไปเอาอย่างในนิทานเป็นคนที่ไม่ดีอย่าไปคิดอกตัญญูกับผู้มีพระคุณของตัวเองต่อพ่อแม่ถึงจะเป็นยังไงก็เลี้ยงเรามาตั้งแต่เล็กจนโต ยังไงก็ต้องเลี้ยงไป อย่าไปคิดทิ้งต้องมีกตัญญูอยู่เรื่อยอย่าไปคิดอกตัญญูเราเป็นคนไม่ดี
หืมดูสิคะเจ้าแดงเกือบจะทำความผิดมหันต์แล้วใช่ไหมทิ้งพ่อลอยไปตามน้ำได้ยังไงกันโชคดีนะคะยังมีสติแล้วคิดได้ถามเด็กๆดีกว่าได้ข้อคิดอะไรจากเรื่องนี้บ้างอ่ะเจเจคนแรกเลย
ห้ามอกตัญญูค่ะ
ห้ามอกตัญญูน้องกันบ้าง ติ๊กตอกติ๊กตอก
พ่อ ไปทิ้งครับ
ไม่ควรเอาพ่อไปทิ้งอ่ะน้ำหวานล่ะคะ
อกตัญญู
พ่อรักเรามากที่สุดค่ะ
พ่อรักเรามากที่สุดเพราะฉะนั้น
อย่าทิ้งพ่อไปค่ะ
อย่าทิ้งพ่อเนอะดูสิในเรื่องอะขนาดพ่อรู้ว่าลูกจะทิ้งลูกมาขอโทษพ่อยังให้อภัยเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่าพัตเตอร์มั่ง
อกตัญญูเป็นผู้มีบาป
โอ้มาเป็นกลอนเลยคนนี้อกตัญญูอะไรนะ
เป็นผู้มีบาป
เป็นผู้มีบาปเพราะฉะนั้นห้ามอกตัญญูกันเด็ดขาดนะคะน้องๆค่ะนี่ก็เป็นข้อคิดดีๆจากเรื่องนี้ค่ะช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่นะเดี๋ยวช่วงหน้ามีนิทานทุ่งซ่าชมอีกเรื่องหนึ่งยังไงกลับมาติดตามให้ได้ค่ะ
ทุ่งทุ่งทุ่งซาทุ่งซาทุ่งซามาแล้วเอ่ยทุ่งซา ทุ่งทุ่งทุ่งซาทุ่งซาทุ่งซาทุ่งทุ่งทุ่งซาทุ่งซาทุ่งซามาแล้วเอ่ยทุ่งซา
เย้ กลับมาติดตามรายการทุ่งซ่าวาไรตี้กันต่อนะคะวันนี้เมื่อมีนิทานน่ารักน่ารักให้ชมอีกเช่นเคยแต่ว่าถามก่อนดีกว่าเด็กๆเวลาที่มีคนบอกให้เราทำอะไรบางอย่างแต่เราไม่มั่นใจทำยังไงกันคะอ่ะว่าไง
ก็ถามให้ชัดเจนค่ะ ให้คุณพ่อคุณแม่อธิบายให้ชัดเจน
ถามไม่ชัดเจนก่อนแล้วค่อยทำถูกไหมคะเอาน้ำหวานล่ะถ้าไม่มั่นใจหนูทำยังไงคะ
ก็ต้องลองดู หนูเคย ตาหนูเคยให้หนูไปซื้อกะทิหนูก็ลองไปทำดูค่ะ
เราซื้อถูกเปล่า
ถูกค่ะ
จริงเหรอโอ๊ยใช้ได้เนี่ยวันหลังเราต้องใช้ไปซื้อน้ำเก๊กฮวยให้กินบ้างละ
ไม่รู้ว่าซื้อที่ไหน
<laughs> ไม่ได้ใช้แบบนั้นนะคะเอาล่ะในช่วงนี้พี่ลิงจะพาน้องๆมาชมนิทานจากภาคใต้กันนิทานเรื่องนี้เนี่ยเศรษฐีลูกชายเขาก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าต้องทำยังไงแต่เขาก็ลองทำไปแบบงงๆแต่ว่าจะงงขนาดไหนเดี๋ยวติดตามกันดีกว่ากับนิทานที่มีชื่อเรื่องว่าเศรษฐีลูกชายและม้าค่ะ เย้
ทุ่งซาทุ่งซามาลั่นทุ่งปู่ย่าตายายมาเล่านิทานทุ่งทุ่งทุ่งซาทุ่งซาทุ่งซา
ช่วง นิทานทุ่งซ่าเรื่องที่สองส่งเสริมนิทานโดย สถาบันสื่อเด็กและเยาวชน
ทุ่งซา
ตอน เศรษฐี ลูกชายและม้า
ปู่ย่าตายายมาเล่านิทานทุ่งทุ่งทุ่งซาทุ่งซาทุ่งซาทุ่งทุ่งทุ่งซาทุ่งซาทุ่งซามาแล้วเอ่ย ทุ่งซา
ณเมืองแห่งหนึ่งมีครอบครัวมีฐานะครอบครัวหนึ่งมีเศรษฐีภรรยาและลูกชายของเขาอยู่ร่วมกันใช้จ่ายอย่างมีความสุขไม่ต้องทำงานจนคนทั่วไปต่างอิจฉาอยู่มาวันหนึ่งภรรยาของเขาล้มป่วยโดยที่ไม่รู้ว่าเป็นโรคอะไรเศรษฐีจึงประกาศหาหมอเก่งๆเพื่อมารักษา
ข้าขอประกาศ หากหมอคนใดสามารถรักษาเมียของข้าได้ ข้าจะยกทรัพย์สมบัติเงินทองให้สิบคันรถเอาไปเลย
เมื่อเศรษฐีประกาศออกไปก็มีหมอมาจากทั่วทุกเมืองเดินทางมารักษาแต่ก็ยังไม่หายวันเวลาผ่านไปหลายปีอาการของภรรยาก็ยังไม่ดีขึ้นทำให้เงินทองที่มีเริ่มร่อยหรอพ่อครับแม่จะหายไหมเราจะทำยังไงกันดี
โอ้ยไม่ต้องห่วงนะลูกแม่ของเจ้าจะต้องหายดีพ่อสัญญา
นานวันเข้าทรัพย์สินที่มีก็เริ่มร่อยหรอจนเหลือเพียงม้าตัวสุดท้าย เช้าวันหนึ่งเศรษฐีพาลูกชายเอาม้าไปขายในเมืองหลวงเพราะหวังว่าจะขายม้าได้ราคาสูงสูงขณะที่ทั้งสองเดินจูงม้าเข้ามาถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่งชาวบ้านต่างจับกลุ่มกระซิบกระซาบกันว่า
เฮ้ยดูพ่อลูกนั่นสิโง่จังอะนะว่าไหมม้ามีเอาไว้ขี่แต่ทำไมไม่ขี่ก็ไม่รู้มาเดินจูงกันทำไมก็ไม่รู้
เมื่อพ่อได้ยินดังนั้นก็รู้สึกเห็นด้วยกับที่ชาวบ้านพูด
คนเขาบอกกันว่าให้ขี่ม้าจูงเปล่าๆมันไม่ได้นะลูกขึ้นม้าเถอะมาเดี๋ยวพ่อจูงม้าเองเร็ว
ลูกชายจึงขึ้นขี่ม้าตามที่พ่อบอกเมื่อเดินผ่านชาวบ้านอีกกลุ่มพอเห็นลูกขี่ม้าส่วนพ่อเดินจูงก็กระซิบกระซาบกันว่า
ลูกคนนี้ช่างใจดำจริงๆ ให้พ่อจูงให้ตัวเองขี่
ลูกชายได้ยินที่ชาวบ้านพูดก็เห็นด้วยเพราะว่าพ่ออายุมากแล้วน่าจะขี่ม้ามากกว่าตัวเขาเองยังหนุ่มน่าจะลงไปเดินพ่อขึ้นขี่ม้าเถอะข้ายังแข็งแรงข้าจูงเองได้ ทั้งคู่เดินต่อมาอีกไม่ไกลก็เจอกับชาวบ้านอีกกลุ่มที่ก็เริ่มกระซิบกันอีก
ทำไมคนแก่นี่ช่างใจดำจริงๆเลยทำไมถึงขี่ม้าและปล่อยให้ลูกเดินก็ไม่รู้นะน่าดูสิโอ้
เศรษฐีได้ยินและเห็นแววตาที่ผู้คนกระซิบกันจึงหยุดม้าที่ใต้ต้นไม้ใหญ่เพื่อครุ่นคิด
เอาอย่างนี้ดีกว่านะลูกนะเราขี่ทั้งสองคนเลยดีกว่าคนเขาจะได้ไม่ว่าพวกเราได้
เศรษฐีและลูกชายขี่ม้าเดินทางมาถึงที่ชุมชนเล็กๆที่ชายป่า
ทำไมสองพ่อลูกถึงได้ทรมานม้าเช่นนี้ ตัวก็ใหญ่ทั้งคู่ ม้าจะรับน้ำหนักไหวได้ยังไง ช่างใจดำนัก
ทั้งคู่ได้ยินดังนั้นจึงลงจากหลังม้าแล้วแบกม้าขึ้นบนบ่าออกเดินทางมุ่งหน้าเข้าเมือง เศรษฐีและลูกชายแบกม้าใกล้เขตเมืองหลวงเข้าไปทุกทีก็มีเสียงชายคนหนึ่งตะโกนถาม
พวกเจ้าสองคนนี่โง่จริงๆเลยแบกไม้เหนื่อยทำไมก็ไม่รู้ทำไมไม่จูงคนหนึ่งแล้วก็ไล่หลังมาอีกคนหนึ่งล่ะฮะเฮ้ยเอ้ยโง่จริงๆเลย
เศรษฐีและลูกชายต่างมองหน้ากันด้วยความงงงวยและลงมาจูงม้าอย่างเดิมเหมือนเมื่อเริ่มออกเดินทาง
แทดาดาแทดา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 แท
จะมาเล่านิทานเรื่องเศรษฐีลูกชายและกามาคนแก่จูงมาทีนี้คนกลุ่มนี้ว่าไอ้ยะลูกชายคนนี้ทำไมจึงเอาเปรียบคุณปอไม่ให้คุณปอขี่มาคนอีกกลุ่มนึงล่ะทีนี้คนว่าไอ้ยะคนแก่นี่จานเอาเปรียบเด็กจริงน่าจะให้คนแก่จูงแล้วเด็กนี่ขี่มาโอ้ปอว่าโอ้ปันนี้จริงต่างต้องคนบอกว่า ปันนี้ดีว่าลูกเออ เราสองคนนี้ขี่มาดีว่า
ทำไมสองพ่อลูกถึงได้ทรมานม้าเช่นนี้
ทั้งคู่ได้ยินดังนั้นจึงลงจากหลังม้าแล้วแบกม้าขึ้นบนบ่า
เรื่องนี้บรรดากติสอนใจว่าสิ่งที่เราคิดเมื่อเราคิดดีแล้วเราน่าจะคิดเองทำเองถ้าเราทำตามคนอื่นทั้งหมดบางที่มันก็ไม่ถูกต้องคนที่เที่ยวมาเหมือนกับนิทานเรื่องนี้
โอ้ยสับสนงงไปหมดเลยค่ะดูสิคะบางคนก็บอกให้จูงม้าบางคนก็บอกให้ขี่ม้าเดี๋ยวพ่อขี่เดี๋ยวลูกขี่สับสนกันไปหมดเลยนี่เป็นเพราะว่าพ่อเศรษฐีนะคะกับตัวลูกเนี่ยอยู่บ้านเฉยๆไงไม่เคยทำอะไรไม่เคยตัดสินใจอะไรด้วยตัวเองเลยค่ะเวลามีคนบอกให้เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาก็เลยไขว้เขวแล้วก็งงไปหมดเลยถามเด็กๆบ้างถ้าเป็นเราเราจะทำยังไงกันถ้าเจเจเป็นลูกล่ะเจเจจะเลือกอะไร
หนูเลือกจูง
เลือกจูงแล้วพ่อ
แล้วก็ให้พ่อขี่
แล้วให้พ่อขี่แล้วถ้ามีคนบอกว่าเอ้ามีม้าทีมันไม่ขี่ทั้งคู่อ่ะจะไม่เปลี่ยนขึ้นไปขี่หรอ
ไม่เปลี่ยนค่ะต้องมั่นใจในตัวเอง
โอ้อ้าวทางนี้บ้างทางนี้บ้าง น้องกันว่าไงครับ
หมดเลยได้ไหม
คิดด้วยตัวเองครับ
แล้วถ้ากันเป็นลูกชายกันจะทำไง
ก็จะเอา เอ่อให้พ่อขึ้นไปขี่ครับแล้วก็จูง
ให้พ่อขึ้นไปขี่แล้วก็จูงพัตเตอร์พัตเตอร์
เชื่อในความคิดของตัวเอง
โอ้ถูกต้องโหยเด็กๆนี่ ตอบกันแบบมั่นใจมากไม่มีใครยอมไปเลยจริงๆดีแล้วนะคะคือเรื่องบางเรื่องเนี่ยเราต้องตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยวชัดเจนบางทีมันไม่มีอะไรที่ผิดไม่มีอะไรที่ถูกหรอกมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์มากกว่าเพราะฉะนั้นถ้าเราตัดสินใจไปแล้วคิดว่าสิ่งที่ทำมันดีมันถูกต้องบางทีก็ต้องหนักแน่นบ้างเนาะเพราะทุกคนคิดไม่เหมือนกันจริงไหมคะอืมเอาละแต่บางเรื่องก็ต้องฟังนะถ้าเกิดเราผิดก็ต้องปรับปรุงตัวแล้วก็แก้ไขช่วงนี้พักกันก่อนค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาจะพาน้องๆไปเล่นอย่างสร้างสรรค์วันนี้บอกเลยว่าได้แรงบันดาลใจมาจากนิทานเรื่องแรก ลอยน้ำลอยน้ำช่วงหน้ากลับมาเล่นกันค่ะ
ทุ่งทุ่งทุ่งซาทุ่งซาทุ่งซามาแล้วเอ่ย ทุ่งซา ทุ่งทุ่งทุ่งซาทุ่งซาทุ่งซาทุ่งทุ่งทุ่งซาทุ่งซาทุ่งซามาแล้วเอ่ยทุ่งซา
ช่วงเล่นอย่างสร้างสรรค์
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะกับช่วง
เล่นอย่างสร้างสรรค์
อ๋อถูกต้องค่ะในช่วงนี้เราจะมาเล่นอย่างสร้างสรรค์กันนะคะแต่ก่อนอื่นเด็กๆรู้ไหมว่า ไอ คิว เนี่ยคือความฉลาดทางอะไร
ปัญญา
ถูกต้อง อี คิว อ่ะ อี คิวความ
อารมณ์ด้านอารมณ์
อี คิว ความฉลาดทางอารมณ์นะคะการเข้าสังคมถูกไหมแล้ววันนี้พี่ลิงมีศัพท์ใหม่ ซี คิว ซี คิว นะคะก็ย่อมาจาก Creativity Quotient ค่ะรู้ไหมว่าคือความฉลาดทางอะไร
ความสร้างสรรค์
ถูกต้องค่ะความฉลาดทางการคิดสร้างสรรค์นะคะวันนี้ค่ะเราจะมาทำกิจกรรมหนึ่งซึ่งสามารถพัฒนาเรื่องของความฉลาดทางความคิดสร้างสรรค์ให้กับน้องๆได้
ผมมีเยอะ
มีเยอะเลยใช่ป่ะเชื่อแต่เดี๋ยวเราจะมาดูจากสิ่งที่ทำว่าจะมีเยอะขนาดไหนวันนี้ช่วงแรกนิทานเรื่องแรกของเราพ่อถูกพาไปทำอะไร
โยนทิ้งในน้ำ
ลอยน้ำจะถูกลอยน้ำอยู่ไม่ดีเลยค่ะแค่เกือบแต่ยังไม่โดนนะช่วงนี้พี่โอลิงก็เลยได้แรงบันดาลใจมาค่ะจะให้น้องๆสร้างเรือแต่ไม่ใช่เรือที่พาใครไปลอยน้ำเราจะมาลอยเล่นกันสนุกสนุกนะถูกต้องโจทย์วันนี้ฟังกันให้ดีพี่โอลิงขอเรือที่หนึ่ง
นี่ไง
สร้างสรรค์ โอเคป่ะ
ได้
หนึ่งสร้างสรรค์นะสองสมดุลลอยน้ำได้ไม่จมน้ำ
อ๋อได้เรียนมาแล้ว
โอเคป่ะ สามคือใช้วัสดุธรรมชาติเท่าที่มีอยู่โอเคไหมคะ
สองอย่างเองเอ้ยสามสี่สี่อย่าง
นี่มีสี่อย่างลองใช้ดูทุกคนเข้าใจโจทย์นะ
เข้าใจ
เข้าใจโอเคงั้นลงมือทำเลยเดี๋ยวดูกันว่าของใครสร้างสรรค์สุดมาค่ะ มีเรือกี่ลำ
พี่มาลิงเรือใหญ่ๆหรือเรือเล็กๆคะที่จะ
แล้วแต่แล้วแต่ให้เราสร้างสรรค์กันเต็มที่ พูดถึงเรื่องของความคิดสร้างสรรค์นะคะจริงๆแล้วคุณพ่อคุณแม่รู้หรือเปล่าคะว่าเด็กๆสามารถพัฒนาเรื่องของความฉลาดทางการคิดริเริ่มสร้างสรรค์ได้ผ่านการเล่นค่ะเรื่องนี้สำคัญมากนะคะและมีความเกี่ยวพันกับการเล่นอย่างสุดๆเลยค่ะเพราะว่าน้องๆจะสามารถพัฒนาได้ต่อเมื่อได้เล่นในสิ่งที่ตัวเองสนใจในสิ่งที่ตัวเองกำลังรู้สึกว่าอยากจะเรียนรู้ที่สำคัญคือถ้าเกิดเป็นการเล่นที่เหมาะกับช่วงอายุช่วงวัยรับรองว่าจินตนาการน้องๆไปไกลแน่ๆค่ะ
ทุ่งซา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 
เอาละค่ะ ตอนนี้แต่ละคนมีเรือของตัวเองเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะมาลอยกันดู ดูซิว่าจะสมดุลไม่จมแล้วก็ลอยได้หรือเปล่า
ลอยก่อน
เมื่อกี้ใครเสร็จคนสุดท้าย พัตเตอร์ใช่ไหม คนแรกเลย มาดูกัน เฮ้ยตื่นเต้นอะเราว่าแบบของพัตเตอร์นี่มีลุ้นนะ
ไม่จมฮะ
ปล่อยเลยปล่อยเลย สมดุลเปล่าปล่อยเลยสมดุลเปล่า
ปล่อยเดี๋ยวนี้นะ
ไม่สมดุล
หนึ่งปล่อยเลยอ้า
จมแล้ว
เสียใจด้วยเรือเธอจมออกไปเลยคนที่หนึ่งเดี๋ยวนะแต่ของพัตเตอร์เนี่ยบอกก่อนเลยว่าคะแนนความคิดสร้างสรรค์ข้อหนึ่งให้เต็มเลยเพราะว่าเรือหน้าตาไม่เหมือนของเพื่อนนะคะแต่ว่าข้อสองที่บอกว่าต้องลอยได้ไม่จมอันนี้ถือว่าผิดกฎ ออกไปออกไปเอาคนต่อมาเมื่อกี้ใครเสร็จคนที่สามน้องกันป่ะกันมาดูของกันบ้าง มาของกัน โอ้เอาปรบมือให้เรือพี่กันหน่อยครับเย่ลอยได้เอาใครเสร็จคนที่สองเจเจไปเลยเจเจเอ้าไม่ต้องออกไว้เลยครับเจเจออกมา โอเค เย่ของเจเจก็ลอยได้น้ำหวานมา น้ำหวานโอ้ยน้ำหวานก็ลอยได้และสุดท้ายของพี่โบลิ่งนะคะ ไม่ได้ห้ามออก ห้ามออกห้ามออกของเราก็ลอยได้เช่นกัน เอาละค่ะจริงๆสุดท้ายแล้วนะคะเรื่องจะลอยได้หรือว่าไม่ลอยไม่ได้เนี่ยโบลิ่งว่าความสำคัญมันไม่ได้อยู่ที่ตรงนั้นนะคะอาจจะอยู่ที่เรื่องของการที่น้องเขาได้กล้าคิดกล้าทำมากกว่าถ้าลอยไม่ได้เราก็แค่ลองทำแล้วก็ลอยใหม่ถูกไหมนี่เธอห้ามจมเรือฉัน ยังไงก็ลองทำกันดูนะคะถ้าเกิดว่าจมก็ถือว่าลองทำใหม่เป็นประสบการณ์อีกหน่อยก็ทำเรือที่ลอยได้เองค่ะวันนี้เวลาของรายการทุ่งซ่าวาไรตี้หมดลงแล้วเอ้ย ขอบคุณคุณตาคุณยายเจ้าของเรื่องด้วยนะคะน้องๆคนไหนที่มีนิทานหรือว่ามีคุณตาคุณยายชอบเล่านิทานแนะนำกันได้ผ่านทางแฟนเพจของรายการทุ่งซ่าวาไรตี้ค่ะ วันนี้เวลาของรายการทุ่งซ่าวาไรตี้หมดลงแล้วนะคะ กลับมาพบกันใหม่อาทิตย์หน้า เราย้ายเวลาเป็น หกโมงครึ่งนะคะ พบกันทาง MCOT Family ส่วนวันนี้ขอเคลียร์กับเด็กๆก่อนอุ๊ยทำเรือเราจมสวัสดีค่ะ
ซา ซามาลันทุ่งปู่ย่าตายายมาเล่านิทานทุ่งทุ่งทุ่งซาทุ่งซาทุ่งซามาแล้วเอ่ยแท้แดแดแท้แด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 แท้
บ๊ายบาย ใครทำเรือเราจมนี่เรือให้ความแล้วนี่ใครทำเลย ใครทำปีกเราหาย
ปู่ย่าตายายมาเล่านิทานทุ่งทุ่งทุ่งซาทุ่งซาทุ่งซาทุ่งทุ่งทุ่งซาทุ่งซาทุ่งซามาแล้วเอ่ยทุ่งซา